หนึ่งสองสามโอ้ยอะ
มีอนุบาลหมีน้อยกับ พวกอีเลิฟครับ
หนึ่งขอสีดำสีดำคือซูซูรันหรือเปล่าโอ้ยไอ้ด้วงพูดชื่อผิดไม่อย่างนั้นนะไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นที่นี่แล้วทำไมอ่ะก็แค่พูดชื่อผิดเอง If you having girl problem I feel bad for your son I got a ninety-nine problem but a bitch ain't one ลบก่อนชิบ Me to come home โอ้นี่ไง แชท แชทซีเรียสละ ทุกคนคะลูกขออยู่ มีโรงเรียนไหนสีชมพูไหม ถ้าไม่มีลูกก็อยู่ได้ทุกโรงเรียนแหละ
พระเจ้าครับ
อุ้ย มีคนเห็นแชทแต่ไม่เท่
โหลครับ
ครับ
ใช่พระเจ้าไหมครับใช่ไหมครับ
อยากได้อะไรล่ะ
ผมจะมาลีน่า
อธิษฐานสิ คุกเข่าเป็นไหม อ่ะ ว่าตามนะ <coughs> บะบะ
ฮะ
บะบะ
บาบะ
โอบะบะ
โอบาบะ
โอบะบะ โอบะบะ โอบะบะ
โอบาบะโอบาบะโอบาบะ
อ่ะ ทีบทต่อไปนะ
มีบทต่อไปด้วย
อีกบทเดียว อีกบทเดียว
โอเคครับ
เนินน้องนาง
ฮะ
เนินน้องนาง
นอนน้องนาง
เนินเนิน
นอนเนิน
เนินน้องนาง
นอนน้องนาง
เนินน้องนาง
เนินน้องนาง
อาจารย์โจอาจารย์โจอาจารย์โจนั้นโหนกนูนหน้าหนุนนอน
นั้นโหนกหนุนหน้าหนุนนอน
หนองน้ำน้อง
หองน้ำน้อง
นั้นเหนียวเหนอะหนะ
นั่นเหนียวนั่นเหนอะหนะอะไรวะเนี่ย
โน่นน่ะหนองนอก
นู่นน่ะหนองนอกนี่อ่ะหนองใน
เก่งมาก ทีนี้หลับตา
อ่ะอ่ะหลับครับหลับหลับ
สิบชั่วโมง ลืมตาขึ้นมาเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนหน้านะ
ฮะ สิบชั่วโมง สิบชั่วโมงสิบชั่วโมง
<laughs> คุณผมขอโทษคือเป็นประชาชนเหมือนกันน่ะมองยังไงถึงเป็น
เออ
ฮะมองยังไงถึงเป็นพระเจ้า
ก็เห็นมายืนก้มๆเงยๆอะผมก็ไม่รู้
จะมาเลือกโรงเรียนนะสิ
อ๋อก็เลือกเลยสิครับ
คุณคุณอยู่โรงเรียนอะไรล่ะ
อยู่วัด เอ่อวัดโคกอีเลิงครับ
เอาเหรอ
ใช่ใช่
โอเค เอาแล้วนะ
อยู่เลยมี
แชท หนึ่งสองสามโอยะ
มีอนุบาลหมีน้อยกับ โคกอีเลิงครับ
หนึ่งขอสีดำ หนึ่งสองสาม
นี่ไง
ไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อ้าว โอยะไม่ใช่สีดำนี่ แชทโอยะไม่ใช่สีดำนี่สีดำคือซูซูรันหรือเปล่า โอ้ยไอ้ด้วงพูดชื่อผิดไม่อย่างนั้นนะ แล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นที่นี่แล้วทำไมอ่ะก็แค่พูดชื่อผิดเองอ่ะทำไมคนเนี้ยแหละมาทำให้นุ่งอ่ะ มาทำมาดึงความสนใจอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
ต้องอยากดูซูซูต้องอยากอยู่ซูซูรันอ่ะ
นี่ไง เศร้าไง
โอ้
ชื่อโรงเรียนขึ้นชื่อว่าโอก็ไม่ดีแล้ว
ไม่ดีใช่ไหม
ไม่ดีแล้วขึ้นชื่อว่าโอก็ไม่ดีแล้ว
ว่าอยู่ เราไม่ได้อยากอยู่โอยะเราอยากอยู่ซูซูรันเราชอบสีดำเราไม่ได้ชอบสีอื่นน่ะ นายมาชวนเราคุยแล้วเราแล้วเราก็เลย
เอ้ยมันมัน เอาอีกแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อันเนี้ยเราก็เลยคิด เราก็เลยอธิษฐานผิดอ่ะ
เอาแล้วโทษแล้วโทษแล้ว
ทำไงอ่ะ ตอนแรกเราว่าซูซูรันไม่ตอนแรกเราซูซูรันน่ะ
ท่องดิท่องท่องตามดิ ท่องตามดิ ไม่ไม่ท่องสิเดี๋ยวผมผมพาเปลี่ยนโรงเรียนท่อง
เนินน้องนั่นนมนู่นนั่น
นู่นน่ะน้องนอกนี่อ่ะน้องใน ติโท
เฮ้ยเราไม่ตลกนุ้ยเราอยากใส่ชุดยูนิฟอร์มสีดำอ่ะ
เราก็อยู่สุสุรันดีแล้วแหละที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะดีแล้วแหละ
ก็ดีมันก็ดีแต่ว่านายไปอยู่โอยะแล้วเราอยู่ซูซูรันไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไปขอคุณตำรวจดิคุณตำรวจเปลี่ยนได้นะ
โอยะสีอะไร นายรู้ว่า
โอยาสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
เราไม่อยากอยู่สีน้ำเงินอ่ะเราอยากอยู่สีดำอ่ะ สีขาวก็ยังดีอ่ะ
นี่แหละเฟี้ยวแล้วเฟี้ยวแล้ว
อืม ฝากไว้ก่อนเถอะ
อย่าลืมมาเอาคืนนะ
แทต้องไม่อยากอยู่สีสีน้ำเงินอ่ะ แล้วปกติเวลาที่เขาแต่งตัว เวลาที่เขาแต่งตัวไปเนี่ยแต่งตัว ไปโรงเรียนอ่ะเขาใส่สีอะไรกันงั้นเหรอ ไอ้ลูกแมวก็ไม่อยู่อ่ะโอ๊ยปวดหัวโอ๊ยปวดหัว อืม ไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ย อีนางนี่
หน้าคุ้น
ตำรวจ
ๆฮะ
ตำรวจอยู่โรงเรียนอะไรเหรอคะ
อยู่โฮเซนครับ
ทีโฮ
แทโฮครับแทโฮ
แทโฮ
ครับอยู่โฮเซนครับ
โฮเซนสีขาว
ครับ
ผมรู้
ของคุณสีน้ำเงินครับ
โอยะสีน้ำเงินงั้นเหรอ ไม่อยากอยู่สีน้ำเงินนะทำยังไงอะ
ทำอะไรไม่ได้ครับต้องรอเขารีใหม่ครับถึงจะได้จับใหม่
แล้วมันมียูนิฟอร์มไหมตำรวจ
มีครับมีครับ
มันคือแบบไหนเหรอคะ
มันจะเป็นชุด เสื้อแจ็คเก็ตอะครับ แล้วก็สูทก็มีครับแต่ว่าใส่แค่วันศุกร์นะ
ฮะ
ใส่ได้แค่วันศุกร์ครับ
ใส่ได้แค่วันศุกร์อย่างนั้นเหรอ
ไม่เออคือใส่ได้แต่ว่าวันศุกร์เขาบังคับใส่ครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ
ครับ ไม่ตายใช่ไหมครับ
ไม่ตายแล้วค่ะ สัญญา
ครับผมดีแล้วครับ
จะไม่ทำอีกแล้ว ขอโทษที่เป็นภาระขอบพระคุณค่ะ
ครับ ไม่ได้เป็นครับ
เป็น ทำไมจะไม่เป็นล่ะ อยาก อุ๊ย ไม่ใช่ กดผิด ต้องไม่ได้อยู่โอยะอะ เมื่อกี้ต้องแชทคะ เมื่อกี้ตอนที่ต้องเลือกอะ ต้องตะโกนว่าโอยะเหรอ ฮะ
มี
หนึ่งสองสามโอยะ
มีอนุบาลหมีน้อยกับ
แล้วเป็นบ้าอะไร ผีเจาะปากมาพูดเหรอ อืม อืม อยากอยู่ซูซูรันชัดๆอ่ะ อยากอยู่สีดำชัดๆอ่ะ ปิ๊งปิ๊งนะ